สิ่งที่ท่านจะได้จากคอร์สนี้ นั่นคือท่านจะได้พื้นฐานในการทำธุรกิจเลยนะฮะคอร์สเราจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย คือในเรื่องของการทำธุรกิจแบบถูกต้องนะว่าทำธุรกิจอย่างไร ท่านจะวางแผนการทำงานอย่างไร รวมทั้งท่านจะสามารถที่จะต่อยอดในการทำธุรกิจของตัวเองได้อย่างไร เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนของตัวท่านเองครับผม
แม่เล็กเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ก้าวเข้าคอร์ส CBA L1 จะทำให้ทุกคนนะคะมีศักยภาพมากขึ้นไม่เป็นไม่รู้นะคะทำได้แน่นอน
ก็ตรงนี้นี่ช่วยบิวมากๆเลยนะคะ ก่อนเรียนกับหลังเรียนเนี่ยวัดผลได้เลย ได้หลักคิดได้วิธีการทำงานที่มันตอบโจทย์กับยุค New Normal มากๆเลยค่ะ มีพี่ๆที่เขาแบบมีประสบการณ์ตรงในเรื่องนั้นๆ มาสอนเราเองเลย อยากเชิญชวนให้ทุกคนได้เข้าเรียนนะคะ มันดีมากๆเลยค่ะ
บอกเลยว่าคุณภาพโอ้โหคับแก้วมากๆจากวิทยากรมืออาชีพนะคะห้ามพลาดนะคะบอกเลยว่าดีจริงและถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ